ครับผมสวัสดีครับ อินเวอร์เตอร์เดินอยู่ที่ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับเดินอยู่ที่ห้าสิบเฮิร์ตซ์ มีตู้ควบคุมนะครับ ป้องกันฟ้าเรา เป็น ชุดสิบแผงนะครับ submerse ไฟฟ้า เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์ สิบแผง พ่อใหญ่ทำเป็นที่พักอาศัยเลยนะครับนี่หลับนอนตรงนี้เลย
เนี่ยวิธีนอนพ่อ
นี่ก็บริเวณ พักผ่อนนะครับเก็บวัสดุได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำแป๊บหนึ่ง วันนี้ มา เยี่ยมพ่อใหญ่พาพ่อใหญ่เรานะครับ สองนิ้วนะครับท่อออกสองนิ้วในช่วงที่หน้าแล้งนะครับ น้ำที่เราเห็นท่อออกสองนิ้วนะครับ submerse ไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์ท่านใดที่มี submerse อยู่แล้วนะครับไม่ต้องถอดออกนะครับ ทำระบบนี้เลยนะครับ อ่าถ้า อยากจะลดต้นทุนนะครับช่างเก้าไม่ได้หวังผล ประโยชน์ตรงนี้มากมายนะครับ ช่างเก้าแนะนำว่า ให้ซื้อแผงเลยนะครับ ซื้อแผงทำโครงสร้างเองนะครับ ทำทุกอย่างเลยแล้วก็ต้องการอินเวอร์เตอร์ก็ ของทางร้านก้าวหน้าไฟฟ้านี้ก็มีให้นะครับติดต่อสอบถามมาได้ท่านทำเองแล้วท่านก็จะรู้ว่าต้นทุนทำนะครับ หมดเยอะหมดน้อยนะครับทำให้แข็งแรงนะครับทำลักษณะนี้นะครับ ให้แข็งแรงให้เป็นที่อยู่เลยนี่ตาแกทำห้องน้ำด้วย แกล็อกไว้นะครับ เอาวันนี้ ช่างกิจ อำเภอปราสาทนะครับมาวันนี้ ซ่อมประตูให้นะครับ ตาแกให้ช่างมาทำแล้วก็ประตูมันหลุดนะครับมาเชื่อมให้ใหม่
เดี๋ยวจะมาดูไอ้ปลามากิน
อ่านี่ตาแกปล่อยปลานะครับระบบฟื้นฟูนิเวศนะครับ
นู่นไงไว้ยังบุกเบียงมันมากิน
นี่ครับ
บุกเบียงมัน
นี่ครับตาแกปล่อยปลาไว้เยอะมากนะครับ สองสองสระด้วยนะครับนุ่นสระฝั่งนู้นด้วยนะครับสระฝั่งนี้ด้วย
กำลังเผ็ด สองบ่อสองบ่อเลยนะ
สระฝั่งทางนี้ด้วย อ่าปีนี้ ต้นปีมันแล้งนะครับ ต้นปีมันแล้ง ตาก็ตัดสินใจทำเลยเนาะตาเนาะ
ทำเลยดิ
ทำเลยไม่ห่วงไม่เสียดายเพราะว่า เงินทองมันไปไปมามาเนาะ ตาแกลงทุนทำเลยนะครับนี่ก่ออิฐก่ออะไรจ้างเขามาทำใส่วงกบประตูหน้าต่างเป็นที่พักที่อาศัยไปเลยนะครับ นี่ตาแกมีความสุขมากเดี๋ยวแล้งนี้ก็เจอกันนะครับ ก็จะได้รู้ว่าสระพวกนี้ไม่มีแห้งนะครับ
เดี๋ยวนะนี่ เลย
เพียงแต่บ่อบาดาลไม่มีปัญหานี่ไม่มีแห้งนะครับน้ำที่เราเห็นนี่
แน่นอน
ตาแกป้องกันนะครับนี่แกทำห้องไว้ จะมีห้องน้ำมีอะไรในนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับอยากลดต้นทุนก็ ก็ปรึกษาได้นะครับแบบนี้ยั่งยืนนะครับมันทนนะครับถ้าอย่างอื่นนี่ช่างเก้าไม่ทำนะครับ
เอาวันโคง
สนใจก็ติดต่อทางร้านได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม หก ศูนย์ นะครับ สวัสดีครับ